สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ 22 เดือนกันยายน 2568 วันนี้จะตรงกับวัน แรม 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสงงูเล็กนะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับวันสุดท้ายของเดือน 10 แล้วนะครับพรุ่งนี้วันอังคาร นะก็เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน 11 ไปแล้วนะครับผมมานะครับใครที่นะสอบถามในเรื่องของสีเสริมดวงการเงินในวันนี้นะครับวันนี้วันจันทร์นะสีเสริมดวงการเงินจะเป็นสีเทา สีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วง สีที่เป็นคู่มิตรอุปถัมภ์ดวงนะครับก็คือสีเขียวและสีฟ้าสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เลขนำโชคได้แก่เลข0เลข2เลข4เลข8เลข7และเลข6นะครับ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบ ขอให้นะฮะ มีแต่สิ่งที่ดีนะครับนะกดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงาน บวกบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะฮะใครสนใจสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับผมหรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ดูสิครับว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไร ได้ไพ่5ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับคุณมักจะเป็นคนที่ขี้กังวลขี้กลัวนะครับนะเพราะว่าในช่วงนี้นะครับจะทำอะไรใหม่ๆก็กังวลไปหมดนะจริงๆแล้วสถานการณ์การงานถือว่าดีนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มักจะ กังวลในเรื่องของการลงทุนลงได้ครับลงแต่น้อยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังกระเพาะอาหารลำไส้นะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะก็ให้ออกจากอดีตได้แล้วนะครับนะความรักดีๆกำลังรออยู่นะครับผมอย่าจมปลักอยู่กับเรื่องเก่าๆคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นนะคุณมักจะขี้หวาดระแวงหรือขี้กลัวมากเกินไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับเพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีแล้วก็นะครับให้อยู่กับปัจจุบันอย่าไป คิดย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องที่ผิดพลาดไปแล้วท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่6ไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นในวันนี้นะครับมักจะได้รับความสำเร็จจะทำอะไรก็ดีนะครับนะงานถือว่าโดดเด่นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเป็นคนหาเงินหาทองเก่งนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะก็จะมีคนเข้ามาชอบเยอะเป็นคนมีเสน่ห์คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็นะวันนี้ต้องตั้งจิตสวดมนต์แล้วก็ขยันทำงานนะครับก็จะดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ The Star นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น วันนี้จะได้รับข่าวสารงานใหม่ๆหรือว่างานที่คุณรอคอยกำลังจะมาการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินมีความหวังนะครับการลงทุน จะต้องลงแต่น้อยถึงจะดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับแต่ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสด นะครับวันนี้ก็นะครับคนที่คุณแอบชอบก็เริ่มรู้สึกดีกับคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับแต่ว่าตัวคุณเองนั้นถ้าจะให้ความรักดีต้องนะครับเปิดใจคุยกับแฟนให้ดีๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับเพื่อที่จะเสริมดวงของตัวคุณเองนะครับให้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่นะฮะอัศวินไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้ต้องลุยต้องสู้นะครับนะถ้าไม่ลุยไม่สู้เนี่ยก็จะไม่สำเร็จนะฮะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เหงื่อไม่ตกนะครับไม่ค่อยได้ตังค์นะฮะต้องออกแรงสุขภาพนะครับวันนี้นะต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้รักใครชอบใครต้องเปิดใจคุยกัน นะครับนะคนที่มีคู่วันนี้อย่ามัวแต่บ้างานอย่ามัวแต่ทำงานมากเกินไปต้องหันกลับมาดูแลครอบครัวบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อุ้มบาทพุธกลางวันและพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับเพื่อยกจิตของตัวเองให้สูงขึ้นท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี วันนี้ได้ไพ่9เหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะฮะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครในวันนี้การเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับการเงินเข้ามาเยอะเลยนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ถือว่านะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้คุณ ยังไม่อยากเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับชอบอยู่คนเดียวคนที่มีคู่วันนี้ความรักคุณอาจจะต้อง มีการ อยู่นิ่งๆนะครับเพื่อที่จะปรับใจให้ดีขึ้นแล้วค่อยนะครับไปพูดคุยกับแฟนนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง สมาธิสวดมนต์เยอะๆนะครับนะจะได้ดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับวันนี้นะฮะกิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะเต็มไปด้วยการต่อสู้และการเริ่มต้นใหม่การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์ต้องทำเองนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้มันออกกำลังกายนะครับความรักคนโสดนะวันนี้คุณก็ อยู่ในระหว่างที่คุณกำลังเลือกอยู่นะครับน่าจะโสดดีหรือจะมีแฟนดีอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องเลือกดีๆ นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาครอบครัวทุกอย่างคุณสามารถควบคุมและเคลียร์ได้อย่างแล้วอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางรำพึงสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับวันนี้จะดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่9ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะแบกปัญหาแบกทุกเรื่องเอาไว้หมดเลยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้เหมาะกับการเก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนนะครับนะยังไม่ดีสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการเครียดปวดหัวไมเกรนความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนั้นนะอาจจะต้องมีการ คลี่คลายปัญหาความในใจกันบ้างนะครับนะถึงจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง นาคปรกนะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆก็จะดีขึ้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ